สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ พี่น้องอสสและอสมทั่วประเทศเตรียมเฮนะครับพี่น้องครับ วันนี้นะครับมีข่าวดีสำหรับพี่น้องอสสและอสมนะครับเดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดกันเลยนะครับวันนี้นะครับ30 พฤศจิกายน 2564 นะครับที่ทำเนียบรัฐบาลนายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขให้สัมภาษณ์ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรี ถึงการเพิ่มค่าตอบแทนเยียวยาชดเชยและค่าเสี่ยงภัยให้กับพี่น้องอสมนะครับรายละเอียดมีว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับอนุญาตให้ขยายการจ่ายค่าตอบแทนของอสมออกไปอีก6เดือนครับพี่น้องครับ ซึ่งโดยขณะนี้ยังอยู่ในการพิจารณาของสภาพัฒนาการสังคมและเศรษฐกิจแห่งชาติซึ่งคาดว่าจะพิจารณาเรื่องนี้ให้แล้วเสร็จ ทันเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องอสมทั่วประเทศครับ พี่น้องครับหมอชาติก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าเลยนะครับค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด -19 อีก6เดือนนะครับอีก6เดือนนะครับต่อจากเดิม ก็คือเดือนตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภาและมีนาคม 2565 ครับพี่น้องครับ หมอชาติก็เลยนำมาเล่าข่าวให้กับพี่น้องอสสและอสมฟังทั่วประเทศนะครับถึงข่าวดีเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องอสมอสสทั่วประเทศพี่น้องครับหมอชาติก็มีข่าวมีเรื่องเล่าดีๆที่จะมาฝากพี่น้องอย่างต่อเนื่องเลยนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับท่านก็จะได้รับข่าวสารดีๆที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องอสสและอสมอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ